มากล่าวถึงหลวงวิญญาณน้อยเป็นผีพ้อยมาคอยเป่า แนมไปหาลูกแด่เต่าเสียวเขามาส่งบุญ แนมไปหาพุ่นพี่จนว่าทั่วหารามถามหมู่มานำกันว่าบ่เห็นลูกหลานเจ้า หรือไปเมามัวดินนอนเว้นเมาตื่น หอดย่ำคำย่ำคืนบ่ได้คิดทำหูน้ำแก้วพ่อแม่ตุน คุณก็สำคัญล้นลือกันไป ทุกทิน คุณเขาประดับดินปีละเทือทอนั้นได้มาสร้างแต่แม่ยัง เสียงกองหลังตึงตั้งตึงตั้งลูกแม่บ่ฟังบ่ผู้เพิ่นมานำกันแม่ก็เห็นเบิดสิ้น หรือมันจำเป็นดนแนวไหลลูกหลาแม่ พอคิดเห็นตั้งแต่ข้าวแม่ไรกอมเกียงเพียงแก้วแม่น้วยตา บาดประเวิดแม่แล้วบุญคุณไปเป็นอื่น แม่มาถ่าอยู่เบิดคืนจนบ่หอดมื่นเศร้าเห็นเจ้าแม่อ่อนใจ คำแม่สอนสั่งไว้ลูกแม่สั่งลืมไว้ บ่คิดเห็นบุญคุณแม่เพียรถนอมเลี้ยง บ่ได้เพียงจักรีประเพณีปีละเทือ แค่เขาปั้นเพียงเอกหน่อยแม่คอยท่าอยู่ยังคืน ขั้นแม่หูจังสี่ข้าวแม่บ่ทันตาย สิขายกินให้มันเหมือดให้หน้าสวนหัว เฮือนซ่านพร้อมงัวควายเป็ดไก่ หรือสิเอาไปฝากให้เป็นสงสางก็ ยังสิได้บุญต่อ บ่ได้เกิดตำต้อยคอยท่าเป็นสวนบุญ ปีนี้เบิดหวังเดียวเขาหอประรับดิน ลูกบ่กินท่านน้ำดวงปีสิหิวล้น อดทนไปอีกปีหน้าจังสิมาเยี่ยมแว ฟังเอาเด้อแม่ วิญญาณขอสั่งไว้ อย่าลืมให้ แม่นสงบุญ น้อ